Savior, my soul. I confide in you through all my darkest moments. In you I
นี่ นี่เลยมานี่ เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ พยานโมเสสบอกว่า คนขายตัวกะลีแบบนี้ต้องเอาปลาให้ตายเว้ย เอาเอาหินมาเอาหินมา เดี๋ยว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  แต่เราจะผ่าตอนนี้ไม่ได้ ต้องถามมหาปุโรหิต คายาฟัสกับ อันนาจ เอา ลาดมาลาดมา ไป ไป เฮ้ยไป อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นเออเออดู ทุกคน
เกิดเรื่องอะไรขึ้นลึก
เบาเบา
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ในทางเฮ้ยเบาเบาเสาให้นิดนึง เบาเสาให้นิดนึง ไหนไหนนายท่านครับ ผมมีเรื่องเฮ้ยไม่ไม่หาย ผมมีเรื่องจะมาแจ้งครับ พอดีพยานโมเสสบอกว่า ไอ้หญิงเพศยาจะได้ผัวฝรั่งอย่างนี้ <laughs> ต้องปาให้ตายครับ ตอนนี้ วันดีคืนดีก็ฝันว่าตัวเองแก้ผ้าในโบสถ์
มันเป็นอย่างนั้นเลยหรือ
รู้มันเจ็บปวดมากๆมันทำให้แผ่นดินอิสราเอลต้องพินาศอาจารย์
มันต้องเดี๋ยวดูแผนที่ก่อน
จำบทไม่ได้ก็อ่านซะ
อ่านนายท่าน พยานโมเสสบอกว่ายังไงกับหญิงเพศยาเช่นนี้
เดี๋ยวข้าขอเปิดดูว่ามันมีความผิดอะไรบ้างนะ
โอเคนายท่าน เตรียมตัวเอาหีฟังเอาหินพก เอา โอเค
เจ้าพูดชัดๆเลยได้ไหม
ขอโทษทีครับ
ข้ามีพิรุธแล้ว
เอา เอาก้อน หินฟ้าเออคว้างโอเคใจเย็นๆนายท่านว่ายังไง
ข้าขอปรึกษาเลขาข้าก่อนนะ
ถามคายาฟัสดู
เลขาเราต้อง
เราต้องว่าไปตามบัญญัติ โอเคไหม พยักหน้าคืออะไร
เจ้าว่าอย่างไรข้าก็ว่าอย่างนั้น เอามันไปฆ่าเดี๋ยวนี้
จัดการ
จับเดี๋ยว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 ที่ท่าน
อ้อ
ถ้าจะฆ่าแค่หญิงคนนี้ก็ ก็คงไม่สะใจ ข้าเห็นว่าอาจารย์เยซู เยซูนี่ลบหลู่พระบัญญัติของพระพระพระธรรมบัญญัติ
ช้า
ของพระเจ้า ท่านเช่นนั้นเราเอาอย่างนี้ดีไหมท่าน เราไปหาเรื่องเยซู เราให้ แกตัดสินดู
ๆฟังไม่รู้ความ
ลิ้น ขอ ขอโทษที ลิ้นไก่ข้าสั้น ถ้าเช่นนั้น ข้าจะพาหญิงคนนี้ไปให้เยซูตัดสินดีไหมครับนายท่าน
ดี
เออข้าก็ว่าดีอย่างนั้น
ถ้าเช่นนั้นเว้ยเอาหญิงคนนี้ไป หาเยซูก็ดีกว่า
ไปกันเถอะ
เอาพลิกล็อก อย่างนี้เลย
โอ้ย ทุกคนหยุด หยุดหยุดหยุด นายท่าน เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว ฆ่าก็ฆ่าให้ตาย
เราจะทำยังไงดี
ไหนบัญญัติโมเสสบอกว่า บอกว่ายังไง ไหนบัญญัติโมเสสบอกว่า
ลืม เมื่อไหร่จะพูด
ขอโทษที่กูลืม
เออ
เยซู อาจารย์เยซู ข้ารู้ว่าเจ้าเนี่ย มาพระผู้เป็นเจ้าและการตัดสินของเจ้าเนี่ยดีทุกปีทุกปีข้าจะให้เจ้าเป็นสิงห์เป็นเสือแต่ปีนี้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านเยซู ถูกใจท่านไหม หญิงคนนี้ ล่วงประเวณี ทำให้แผ่นดินอิสราเอลของเราเป็นมลทิน <laughs> จังนั้นต้อง ต้องตายสถานเดียวทุกคน ทุกคนเอาหิน <laughs> ทุกคน ปกติพระอาจารย์โมเสสต้อง ขว้างให้ตาย ท่านเห็นว่าอย่างไงเยซูทุกคนทุกคนลุ้นเยซู นะ นั่งนั่งเยซูท่านจะพูดว่ายังไงเยซู อาจารย์เยซูท่านจะตอบว่า ลุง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 นั่งนั่งลุงลุงลุงนั่ง
ท่านเยซูลืมบทแล้ว
โอ้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ฟังการทุกคน
เออไม่ไม่ไม่ ฮัลโหลฮัลโหลติ๊ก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 
ไม่ได้เปิด
พวกท่านทุกคน ใครรู้ตัวว่าไม่มีความผิด
แรงตายเฉยเลยอะ แรงตายเฉยเลย
เออ
พระเยซูคนไหนอะพระเยซูคนไหน
นาซาเรต เฮ้ย
ใส่แรงพันนี้
เยซูบอกว่าใครไม่มีความผิด ท่านมีความผิดหรือไม่
ข้าขอนึกก่อนนะ
ข้าเห็นว่าท่านผิด
เรื่องอะไรเจ้าอย่ามาใส่ข้า
ท่านขโมยอะไรหรือ ท่านแอบกินขนมปังใช่ไหม
เอ้าเจ้าคิดได้ยังไง
ข้าจำได้
งั้นข้าก็ยอมรับผิดแล้วเจ้าล่ะมีความผิดไหม
ข้าหรือ ข้าขอคิดก่อนเหมือนกัน
แต่ว่าข้าจำได้ ได้ไหม
ข้าคิดไม่ออก
เจ้าทำร้ายร่างกายคนอื่นโดยการถีบปากเขา
ท่านเห็นหรือ
ชัดมาก
งั้นข้าก็มีความผิด
เออและข้าล่ะ คนบริสุทธิ์อย่างข้า จะมีความผิดประการใดนะ ข้าเองก็
ว่างคนนั้นแทน
แทบหาความผิดตัวเองไม่เจอเลย
โอ้ย เห็นตีบเต็มๆเลยเมื่อกี้
ข้า บริสุทธิ์ใสเสื้อกลับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำล้วนดีไปหมดเลย
เจ้าคิดดีๆเจ้าคิดให้ดี
คิดดีแล้วข้าก็ ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษสองคนนี้ ข้าก็แกล้งชาวบ้านไว้เยอะ แต่ทำยังไงได้ ข้า สำนึกผิดเฮ้ย
เยซูง่วงแล้วอะ เอา เอ้ย เอ้ยเมื่อเออเมื่อก่อนที่กรุงเยรูซาเล็มมีมอไซค์ละ
เลย ใช่
เด็กแว้นเด็กแว้น เด็กแว้นนาซาเรตอ่ะ
เออ
อ๋อก็ไปทริปน้ำไม่อาบกันไง
พระองค์ทรงทรงพระองค์ทรงมอไซค์
แค่มอเตอร์ไซค์มันที่สายไหม เอ่อลุกขึ้นจะเศร้าเลย ตอนนี้ความผิดของเจ้าได้รับการปลดปล่อยแล้ว
อ่า
ต่อไปเจ้าจะทำความผิดอีกนะ
อ่า
ทั้งที่ไม่เคยได้รู้ ไม่เคยเข้าใจ ในพระคุณ แต่ความรักมากมาย ที่ข้าไม่อาจต้านทาน พระโลหิตใจข้าเป็นของพระองค์ นำข้าไปใกล้พระองค์นำข้าไปในที่ของเธอ เป็นที่เดียวที่ข้าอยากอยู่ กับพระองค์โปรดนำข้าไป ใน พระทัยให้ข้านอนเชื่อในความรัก ไม่เคยเพียงพระองค์กับข้า นิรันดร์ จบแล้วค่ะ ลาไปก่อนนะคะ